นะเห็ดนาแล ไปเร็วบ่ได้จ้า เดี๋ยวพวกเจ้าสิวิน เนี่ย พี่น้องเอ้ย ออกเป็นกลุ่มคักแน่เนาะ ป๊าดทีโต นี่ ดอกนี่ นี่ ข่อยเหยียบหัวเพิ่นไปแล้วนี่ โซ พี่น้อง เห็ดเผิ้งมาโรเนน จ้า ดอกหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ไปเร็วบ่ได้จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ นี่ไหม นี่อยู่ข้างกะต่านี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ พู้นดอกหนึ่ง พี่น้องเนาะ พ่อใหญ่บ่เห็นดอก ดอกมันน้อย นั่นพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกตุ้มๆ อยู่มึงแน่ ไปเร็วบ่เห็นดอก เห็นไหมพี่น้อง เอ้ย เพ้อเว่อเพเว่อยู่เนี่ย เนี่ย โอ้ย หลุดแล้ว พี่น้อง โอ้ย งามคักบังแน่ ดูล่ะ เฮ้อล่ะ โซ่ นะพี่น้อง พ่อใหญ่เราบ่เห็นดอก เราตาบ่ดี เฒ่าแล้ว <laughs> ตาย พี่น้องมึงดูล่ะ มันซ้อนเด้ พ่อใหญ่เราบ่เห็นดอกพี่น้อง เราเฒ่าแล้ว มึงดูล่ะ เอ้ย เพียดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นั่น ตา พ่อใหญ่เราย่างผ่านไปแล้วเราก็บ่เห็นเด้พี่น้อง <laughs> เอ้ย ดอกงามคัก สะออน เห็นบ่จ้านี่ นี่ เราบ่เห็นเห็ดพ่อใหญ่บ้านหนึ่ง เราผ่านไปแล้ว นี่จ้าดอกหนึ่ง เห็นบ่ พ่อใหญ่เราบ่เห็นจ้า บ่จ้า นี่ดอกหนึ่ง พ่อใหญ่เราเก็บผ่านไปแล้ว เราบ่เห็น พี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเพิ่นพ้ออีหยังบุ มาพี่น้อง ดอกนี่ สีเดียวกันกับใบไม้คักแน่เด้พี่น้อง ดอกงามงาม มึงเห็ดหมู่นี่นะพี่น้อง ผลงามงามเนาะ พี่น้อง เจ้าเบิ่งกูดู ทุเจ้าเบิ่ง อีหยังพุ้นน่ะ ออกอยู่อันเหง้าไม้เทิงๆ พี้เด้พี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งนะ เหง้าไม้ ป๊าดที่โต พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ มึงกองไว้นี่ก่อน นี่จ้าดอกหนึ่ง แต่ดอกงามๆ พู้นดอกหนึ่งพี่น้อง ค่อยสิให้เบิ่ง เพิ่นกะ โอ้ย มาเกิดหลีอยู่ในป่าคักแน่เนาะ มึงแน่ พี่น้องมึงก็ด้วย เห็นบ่พี่น้อง เกิดอยู่อันนี้คัก ฮากไม้อะพี่น้อง มากองใส่กันไว้เบิ่งแน่พุ่น เบิ่งนะ ถ้าได้ปาด เดี๋ยวปาดขาเด้อจ้า ขอปาดขาก่อนเด้อพี่น้อง